ต้นออกมา
เต้ามา
เขาจะเต้นออกมา
เขาจะเต้นออกมา
โอ้ my god
พบกับ
ไทม์ไท
ตามไทย
ย
เต้นหน่อย
อ่ะเต้นดินี่บิวบิวตั้งเยอะแล้วนะ
เห็นเยอะแล้วไงเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเจือนใช่เปล่า
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่า
อ่ะไม่เป็นไรนั่งนั่งนั่ง
ถ้าไม่เต้นต้องร้องเพลงแทน
เฮ้ย
เออ
เฮ้ยเมื่อกี้ผมว่าข้างหลังน่ากลัวออกมาเจอพี่ๆนี่น่ากลัวกว่าอีกนะเนี่ย
น่าน่ากลัวข้างหลังเพราะว่า
โดยเฉพาะใคร
โอ้
เออเออเออพูดมา
ย พี่อย่ายุดิพี่หน้าผากเขาเงาหมดแล้ว
เอ อ Timethai เลือกถูกฝั่งละ
นี่คือสิ่งที่ทำกับมันแล้วมันทำกับเรา
เออ อยากจะอยากจะเป็นเด็กหน้าห้องหรือเด็กหลังห้องล่ะเออเรา
แล้วเป็นไงช่วงนี้เออสนิทกับมินมากป่ะ
ก็ออกงานด้วยกันบ่อยฮะ
อ๋อ
นะ
แล้วก็เอพิวอ่ะ
ฮะไอพิวไม่ค่อยได้เจอเลยเดี๋ยวนี้
เฮ้ย
แล้วเนี่ย
เขาไปกับมินไง
อ๋อเหรอ
เออเขาไปออกงานกับมิน
แล้วเรารู้สึกยังไงบ้างที่เขาไปออกงานกับมินแล้วเขาไม่ค่อยได้ใส่ใจเรา
ฮะต้องรู้สึกด้วยเหรอพี่
อ้าว
เพื่อนกันต้องรู้สึกขนาดนั้นเลยเหรอ โอ
เออ
อ่ะก่อนอื่นให้
้ พี่อย่าคิดมาก
ทักทายคนคนดูก่อนฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เย้
Timethai นะฮะ
เนี่ยทางทาง
มีอะไรอีกไหมที่ลืมบอกขึ้นชาร์ตอันดับหนึ่งประเทศทั้งที่ปล่อยมาแค่เดือนหนึ่งวะ
มันแค่ยังไงวะ
ก็ปล่อยมาแป๊บเดียวไงคือถ้าขึ้นถ้ามาเดือนหนึ่งเนี่ยแสดงว่าการที่จะขึ้นชาร์ตได้อะชาร์ตมีตั้งตั้งเยอะนะแล้ว
รู้ป่ะไท
แล้วที่แล้ว
ชาร์ตประเทศมี
ม์ไทย
แล้วที่ชาร์จชาร์จ
ห้าสิบไง
เพลงไทม์
ของของ iPhone
ไม่ใช่
ไทยอ่ะ
เนี่ยเหรอ
ชื่อเพลงอะไรนะเมื่อกี้
มีอะไรอีกไหมที่ลืมบอก
มีอะไรอีกไหมอ่ะเดือนหนึ่งขึ้นชาร์ตอันดับหนึ่งเธออยากได้แคร์ของ
อ่า
Cquint เพิ่งขึ้นชาร์ตเมื่อวานเอง
ชาร์จอะไรฮะ
ชาร์ตอันดับหนึ่ง
เออดับหนึ่งของ
ของ
อ่ะ
ของ
อ่ะไปไม่ถูกแล้ว
จะถามเยอะทำไม
ตายไป
อ้าวก็มันมันจะได้แบบฮาไง
อ่ะ
เริ่มเริ่มทีเริ่มที
โอ้
อ่ะต้องถามก่อนว่า ขึ้นอันดับหนึ่งแล้วเนี่ย Timethai รู้สึกยังไง
รู้สึกดีมากครับก็ต้องดีอยู่แล้วนะฮะ
เออมันต้องรู้สึกดีดิวะ
ก็ตอบอะไรที่มันนอกจากนั้นหน่อยดิ
ใช่ขอขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับใช่ที่ทำให้
สร้างสรรค์
อืม
ถึงอันดับหนึ่งนะครับต้องขอบคุณทุกคนมากเลยครับ
อืมเยี่ยม
อืมครับผม
อ่ะนอกจากเพลงดังแล้วในวิวใน YouTube เอ็ม
ฮะ
วี ของ Timethai ยอดสูงเหมือนกันนะฮะอย่างอย่างเช่นเพลงแรกรักกว่านี้ไม่มีอีกแล้วสิบสามล้านกว่าจบไม้แปดล้านอ่ะมี
อืม
อันนี้นี่นี่อ่ะ
มีอะไร
โหอายหน้าแบบ <laughs> หน้าบูมากตอนนี้
แต่พี่ว่าหน้านี้มันก็ปกติของน้องป่ะ
ใช่เหรอฮะ
อืม
เหมือนพี่เลยปกติตั้งนานแล้ว
ไทม์ไทย
ไม่หน้าผมไม่ไม่ปกติ หน้าหน้าทางยังปกติหน้ามันไม่ปกติ
แต่
นี่เราอะ
หน้าคุณก็ไปกับผมนี่แหละ
เราอะพวกปกติ
นี่
เราพวกปกติ
เงียบ
อย่าไป Timethai เลือกเอาเลือกฝั่งมาสะบัดแขนมันทิ้ง
มัน มันเคยว่าน้องเป็นกิ้งก่า ในรายการด้วย
ไม่มี
ไอ้ปั้นจันเคยบอกว่าน้องเป็นจิ้งเหลน
แล้วพี่เคยว่าอะไรผมฮะ
ไม่เคย
เพียบเลย
โอ้โห
และ
นี่
เร็วๆนี้
นี่
ตะกี้โฆษณาซันบ็อก
นี่มันรีบชิงก่อนมันรีบชิงก่อนมันรีบชิงก่อน
บอกว่าแม่ Timethai พูด
อันเนี้ยพี่สาบานเลยว่าไอ้นี่เป็นคนพูด
นี่คนพูด
พี่ถึงก็สาบานแล้วนะพี่
สาบานเหมือนกันว่าอีนี่คนพูด
สาบานว่าไอ้นี่เป็นคนพูด
นี่คือผมเลือกเลือกถูกฝั่งแล้วใช่ไหมเนี่ย
ดูหน้ามันดิ
คุณต้องห้ามสาบานดิ
อย่าอย่าดูพี่ผมไม่อยาก
บ้า
เราเล่น
เด็ก
หน้ามัน
เราเล่น
ผี
นี่ไม่นี่ไม่ได้ทำ
ไม่มีอ๋อใช่
ไม่ธรรมชาติ
โอ้โห
หน้าผมอ่ะ ทำมากสุดก็แค่ทรีทเมนต์
หัวหัวหัวเราะหัวเราะตัวเองแบบ
อยากอยากอยากจะขำเป็นภาษาอิตาเลียน
สะใจ
เฮ้ยนี่น้องจมแล้วเนี่ยเออ
โอเค
อ่ะนี่
ไข่จม
เ อ็ม วีเพลงต่อไป
จบไหม แปดล้าน
จบไหมพี่
จบไหมเนี่ยยอดวิวก็เยอะแปดล้านกว่าวิว
ทำใจไม่เข้าใจ
เออ
ไม่ผมตลก Timethai ตรงไหนรู้ป่ะ
เขาไม่หาย
อะไร
คุณบอกว่าน้องจมแล้วเนี่ย Timethai ว่า ใครจม
ใครจมกันเนี่ย
คุณเนี่ยจม
อ่ะแล้วก็มีอะไรอีกไหมที่ลืมบอกปล่อยมาได้ประมาณเดือนหนึ่งก็จะถึงสามล้านแล้วนะฮะ
นี่ หลอดบอดม
ใช่
ครับผม
เห็นนางเอก เอ็ม วี สองคนนี้นะฮะเหมือนที่พี่พูดเมื่อกี้เลย Demo Project
เอ อ
Demo Project เพลงนี้ได้
นี่แครายใช่ไหม
ได้น้อง
แกหนึ่งแจ้งแจ้งวัฒนะ
โอ้ย
ไม่ใช่
ตะปึงปุ่งโพ
แค่รอ
อ๋อเออ
โอ้ย
เอ็ม วี นี้ได้น้องแครอล
แครอ
แคโรไลน์
แล้วก็
แล้วจบไหมเป็นฟ้าฮะ
เอ็มวีนี้เป็นฟ้า
ถ้าถ้าโซ่นิวสองคนผู้ชายสองคนเป็นผู้หญิงนี่เป็นนางเอกไปทำมาแล้วอ่ะ
อืม
จริงๆ
ครับผม เอ็ม วี ต่อไป ก็เดี๋ยวก็ได้น้องมินกับน้องเอพริลมาเล่นด้วย
นะคนไกด์เก่งอีกแล้วใช่ไหมฮะ
อะไรนะอะไรนะ
เออ
คนไกด์เพลงใหม่เก่งอีกแล้วครับ
อืม
คือพี่ถามจริง Yoshi เนี่ยเขาไปไกด์เพลงให้เราอะ
ฮะ
ที่จริงคือถ้าไม่ไกด์เราก็ร้องได้ถูกป่ะ
เฮ้ยพี่
แต่มันสารแหนถูกป่ะ
พี่พี่ทำให้ผมตอบอย่างนั้นดิพี่อย่ายุดิ
ได้เดี๋ยวให้เจอซิงเกิลห้า
เฮ้ยผมไม่ได้มีอะไรเลยพี่ผมไม่ไม่เคยนั่นเลยพี่เลย
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรอะอะไรต่อเอกลักษณ์ของเพลงอ๋อเอกลักษณ์ของเพลงเขาบอกว่าเพลงของ
เอกลักษณ์เพลง
Timethai เนี่ยจะมีเอกลักษณ์ทุกเพลงเลย
ครับ
จะมี <laughs> รัก Timethai มากๆเจ้าพ่อเด็กเกรียน
จะพอได้กินสุดเท่
โอ้โห
โอเคครับ
นี่นี่ชมใช่ไหมเนี่ย
ชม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 
เขาบอกว่าเพลงของ Timethai เนี่ยจะมีเอกลักษณ์นะฮะตั้งแต่เพลงแรกเลยนะฮะรักกว่านี้ไม่มีอีกละจะมีคำว่าอะฮะอะฮะ
ฮะ อ่า
อันนี้เราเป็นคนคิดเองปะ
อืม
ไม่ใช่สิ
ก็แบบมีแบบส่วนแบบเพราะเขาเห็นทางแบบกวนๆเนี่ยฮะอ่ะฮะทำตอบอ่ะฮะ
เราก็คิดคำแบบเท่ๆมาให้
อ๋อคือพี่เอบอกว่าเออลองใส่อะฮะอะฮะเข้าไป
ใช่ อืม
เนี่ยก็เหมือนผมถามน้อง เฮ้ยชอบดูหนังอะไรอ่ะอาฮะอาฮะ
โอ้ปล่อยปล่อยปล่อยผ่านไปปล่อยผ่านไป
เป็นเด็กเป็นเล็กไปดูหนังอาได้ยังไงหนัง
อะไรของมัน
อ๋อหนัง
อ๋อ
ชอบดูหนัง
อ๋อหนังอาฮะ อาฮะอาฮะ
โอ้ตามไม่ทันเลย
โอ้ ล้ำลึกสุดยอดจริง
โอ้
อาฮะอา
เขาอาจจะไม่ได้ดูอาก็ได้นะ
เอ็กฮะเอ็กฮะ
X X X
นี่เอ็งนี่พูดถึงอะไรฮะไม่ได้หมกมุ่นกันใช่ไหมฮะ
ฮะ
ทริป Triple X ไง
อ๋อใช่
X-Men X-Men
หนัง
เออ X-Men ฮะ
สนุกสนุกจริง
โอเคแล้วก็ซิงเกิลที่สอง
ครับ
จบไหมก็จะมี
จบไหม
ฉันไม่รักเธอแล้ว
เนี่ยจบไหมจะมี
จบ
แล้ว
เป็นภาษาแบบภาษาพูด
เนีย
จบไหมฮะ
เนีย
ฉันไม่รักเธอแล้วเนี่ยจบไหม
ไม่
น่า
อันนี้ก็คิดเองปะ
ก็เขาแต่งมาป่ะ
เวอ
เออ
คือพี่พี่อะไรเนี่ย
แล้วแล้วแล้วเพลงแล้วอย่างอ่าเพลง
<laughs> ไม่เห็นมีเลยพี่
ช่วยนึกดีๆ
เพลงซิงเกิลใหม่ล่าสุดเนี่ยมันมีสำเนียงอะไรแบบนี้ป่ะครับ
อืม
ก็ช่วยนึกดีๆเด้ฮะที่จริงเนื้อจะเป็นช่วยนึกดีๆซิแต่มันร้องแล้วแบบซิ
นึก ดีๆเด้
มันมัน
ดีๆซิ
มันไม่ใช่เรามันต้องเจ๊
แบบใช่แบบใช่ต้องเด แบบช่วยนึกดีๆเด้
นี่ นี่เอ้ยเนี่ยวงชูมาลองไปเช็คไปไปเช็คยังว่าเป็นไงบ้างเราไปดูซิไปดูเออวงชู
เช็คว่าอะไรฮะ อ๋อเมื่อกี้ไปเช็คมาใช่ไหมพี่
น่ารักมาก
โอ้โห
เออตะกี้เห็นวงชูแล้วชอบใคร
ไอ้มินมินมันเริ่มมันมันมันไป
ไม่รู้จัก
เออ
มินมินไปลุกลุก
มินมันเริ่มแล้วนะ
เริ่มแล้วใช่ไหม
ไว้ก่อนแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมา
จัดอีกแล้วถ้าผมไปนี่โบ้ยผมอีกแล้วอ่ะ <laughs> กลัว
มินเริ่มอีกแล้วนะมินเริ่มมากับวงชูแล้วนะ
เออ อ่ะเดี๋ยวเราค่อยพูดถึงวงชูเอาเอาตอนนี้ก่อนซิงเกิลล่าสุดมีอะไรอีกไหมที่ลืมบอกเนื้อหาครับ
เอาละ ครับ
เอ็ม วี เอ้ยเนื้อหาเพลงก่อน
เนื้อหาประมาณว่าเหมือนเราโดนคนรักหลอกตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเราที่จริงเรารู้แหละว่าโดนเขาหลอกแต่ว่าเราอยากจะถามเขาว่าเขาหลอกเขาจะบอกเราไหมว่าเขาหลอกเราอยู่อะไรเงี้ยถามตรงๆดีกว่า
อืม อืม
อืม
ครับ ใช่
หลอกไหม
คือเราก็รู้ใช่ไหม
ใช่เรารู้อยู่แล้วฮะ
เราก็เลยลองทำถามว่าเขาจะบอกความจริงเราหรือเปล่า
ใช
รู้เขาหลอก
่
แต่เต็มใจ
แต่เต็มใจ
ให้
ให้หลอก
ลอง
โอ้โห
ฉัน รู้อยากร้องด้วย
นี่ถ้าติดที่ติดที่มันนั่งขวางอยู่นะ
ร้องด้วยนะ
ไม่งั้นเข้ากลุ่มแล้ว โอเคอ่ะแล้วก็ได้นางเอก เอ็ม วี นะเป็นน้องแคโรไลน์นะฮะจาก Demo Project อย่างนี้
ใช่ครับ
อริสลา
อย่างที่บอกไปทำงานร่วมกันเป็นไงบ้าง
ก็ดีฮะเขาแบบดู alert ดีเขาเป็นนักกีฬาด้วยอะไรเงี้ย
แล้วสวยไหม
สวยครับฝรั่ง
เอ้ยอันนี้อันนี้อันนี้คือน้องฟ้า
นี่น้องฟ้าฮะเอ้ยฟ้าฟ้าครับฟ้า
อ๋ออายุเท่ากันเหรอ
เออ
แล้วอย่างเงี้ยฟ้ากับแครอลอ่ะเราชอบสเปคไหนมากกว่ากัน
ใช่ประมาณ
เออชอบฝรั่งหรือชอบแบบ
อืม
คือแบบไม่ได้แบบว่าเป็นทางแบบว่าจีบนะแต่ว่าแบบชอบแบบชอบ
หน้าคมคม สเปคสเปคสาว
แบบสไตล์ไหนมากกว่ากัน
ลูกครึ่งกับหมวยหมวย
คือทั้งคู่นะฮะดูอย่างเงี้ยแบบเหมือนหักอกเราจริงๆข้างหลังนี่ฮาเลยนะแบบที่จับมือเมื่อกี้นี่คือเล่นแบบอะไรอะ ลุ
อืม
มวยปั้มนิ้วอยู่
อืม
อ๋อมวยปั้มนิ้ว
แล้วแล้วถ้าเกิดให้เลือกอย่างเงี้ยชอบแนวแนวไหน อย่างพี่พี่ชอบชอบแคโรไลน์เพราะว่าแบบ
ผมชอบน้อง
แคโรไลน์
เขาเขาเล่นกีตาร์ไงพี่ชอบ
ผมว่า ผมชอบน้องฟ้า
แต่แต่เขาเป็นนักยูโดนะฮะ
เออพี่ไม่เป็นไร ยูโดก็ยูโดเถอะ
โอ้โห เราแรงกว่าใช่ไหมพี่
ตกลงชอบชอบสไตล์ไหนสไตล์ไหน
ทั้งคู่เลยอะ เฮ้ยเฮ้ยผมไม่ได้อะไรคือเป็นเพื่อนกันไงเป็นเพื่อนกันแต่ผมก็ชอบทั้งคู่ไง
เออเออไม่เออเออแบบเออชอบชอบทั้งคู่
คือผมตอบไปก็แบบจะเสียน้ำใจเปล่าๆนะฮะ
เออเออเออ
อ๋อ
<laughs>
ไม่ใช่
ไม่ถ้าเลือกคนหนึ่ง
หล่อม
เออถ้าเลือกคน
มีจะ
าก
หนึ่งนั้น
มีคนหนึ่งจะเสียใจ
ใช่
หล่อมาก
คือเพื่อนผมทั้งคู่ไงพี่
อืมโอเคครับ
ใช่พี่ต้องเข้าใจ
เออว่าแล้วคนไหนสวยสวยกัน
เอาเอาอีก <laughs> ยุอีกโอ้ย
อ่ะแล้วสมมุติว่าถ้าเขาไม่ได้เป็นเพื่อนเราอย่างเงี้ยคนไหนสวยกว่ากัน
อืม
อืม ไม่ต้องไม่ต้องรักษาน้ำใจตอบได้เลย
เอาไม่ต้องรักษาน้ำใจ
พี่ไออย่างไอ
ให้ทำตัวเหมือนพี่เลย
สมมุติว่ามาถามพี่ สมมุติว่ามาถามพี่พี่บอกว่าน้องฟ้าหน้าคมกว่าแต่แคโรไลน์มี
เออ
character กว่า
แล้วชอบใครมากกว่ากันระหว่างฟ้าแครอลโฟ
แคโรไม่มี
โอ้โห
ผมไม่จริงๆผมเลือกอยู่สองอันผมเลือกสองอันเพราะว่าเป็น
ใส่นวมใส่นวมต่อยอะไรพี่จริง
demo โปรเจกต์นี่เราเราไม่ได้พูดถึงคนอื่น
อ่ะ โอเค
งั้นเดี๋ยวผมจะเอาน้องอีกคนมาเพิ่มให้คุณ
ๆสายตา สายตาน่ากลัวมากสองคนนี้สายตามองกันนี่น่ากลัวมาก
เดี๋ยวผมจะเพิ่มให้คุณอีกหนึ่งคน
อ่ะเดี๋ยวก่อนต้องถาม Timethai กลับกลับมาที่ Timethai บ้างกลับมาที่ Timethai บ้าง
สายตาน่ากลัวมาก
เพลงนี้ ท่าเต้น
ครับ
คิดเองเลย
คิดเองฮะ
คือทำไม
ตอนคิดยังไงฮะคือเอากล้องมาตั้ง
เหมือนวิธีคิดเนี่ยคิดกับพี่ไก่
อืมอ๋อช่วยช่วยกัน
ฮาเลมเชคฮะ คือผมเป็นคนคิดท่าแล้วพี่ไก่เขาจะตั้งกล้องไว้แล้วเขาจะแบบ
พี่ไก่วรายุทธ
โอ๊ย
ไม่ใช่พี่ไก่สุธีแสงเสรีชน
โยก็นอกเรื่องตลอดเลย
โอ้โห แต่ละคน
อ่ะยังไงนะ
คือพี่ไก่จากฮาเลมเชคเนี่ยพี่ไก่จากฮาเลมเชคนะครับเขาจะตั้งกล้องไว้แล้วผมจะเต้นไปเรื่อยเนี่ยเขาจะถ่ายวิดีโอไว้แล้วเขาจะมา
อืมอืม เลือกเอา
ดูกับผมว่าท่าไหนโอเคเขาจะชี้เออเนี่ยโอเคแล้วให้ผมไปแกะท่าตัวเอง
อือฮึ
มัน cover ตัวเองไงฮะ
อ๋อ
อ๋อนี่คือคิดเอง
ใช่มันจะแบบเป็นตามเนื้อตามเนื้อคำพูดเลยฮะเนื้อร้อง
แล้วคือคุณต้องเป็นคนสอนแดนเซอร์เต้นด้วยปะ
พี่ไก่เขาสอนฮะ
อ๋อ
แต่ส่วนใหญ่เป็นแบบสไตล์ของตัวเองครับมันจะมีบางทีที่แบบท่าไม่เหมือนกันครับ
แล้วพี่ไก่เต้นป่ะ พี่ไก่เต้น
พี่ไก่ไม่เต้นกับพี่ไข่พี่ไก่คุมอยู่ครับ
พี่แต่
พี่ไก่คุม
มีไข่มาด้วยแล้ว
แล้วข้างหลังใครใครไปยืนอยู่อ่ะ
เป็น backup เป็น back อะ
อ๋อเป็น extra
เออเป็น extra yeah
งั้น
backup ถ้า backup ต้องเล่นกีตาร์
อ๋อใช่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 
เต้น เอาส่ง เอ็ม วี ก่อนไม่มีเต้นโชว์ เดี๋ยวค่อยกลับมาเต้น
อ่ะเดี๋ยวให้ร้องเออเดี๋ยวให้ร้อง
ไปดูรอบหนึ่งก่อนน้องๆจะได้ดูไว้เป็นตัวอย่างแล้วจะได้
น่ะ ว่าท่ามันตรง
ให้ร้อง
เข้ามาเต้นกัน
กับคำเนื้อเนื้อร้องหรือเปล่า
อ่า
ครับโอเคถ้างั้นตอนนี้ไปดู เอ็ม วี ฮะมีอะไรอีกไหมที่ลืมบอกครับ
ฮะอ่าฮะอ่าฮะ
ที่ไหนเนี่ย
รวมรวมหมด
มีอะไรอีกไหมที่จะบอกเนี่ยอ่ะฮะอ่ะฮะ
อ่ะฮะ
อ่าเอาง่ายๆครับ
อ่ะ
สอนเลย
เป็นแบบตามเนื้อเนื้อเนื้อเพลงไงฮะมันถามว่ามีอะไรฮะ
ง่ายๆ
ข้างหน้ามาข้างหน้า
นี่นั่งนี่ นี่นั่งนี่นั่งได้เลยฮะนี่แบบชิวๆนี่แบบ
มีอะไร
ไม่เราต้องข้างหน้า
ขา
เออเราต้องเต้นข้างหน้าดิ
โง่จัดไป
จะเต้นทั้งที
อ่ะไป
อ่ะไป
ให้ให้โยใส่หมวกกัน
เดี๋ยวผมเล่นคลอให้
ไม่ได้นะน้องไม่ได้ทำผม
ปั้น ปั้นเนี่ยปั้นปั้นเออปั้นใส่หมวกได้เป็นเหมือนกับน้อง
โอ้โห แยกไม่ออกคนไหน
อ่ะมา
Timethai เลยเนี่ย
คุณอยู่ข้างหน้า Timethai ว่าคุณเป็นคนสอนเต้น
เอาเหรอ
ผมเหมือนคนขายติมไงรู้
โอ้พี่พูดจะเห็นภาพเลย
อ่ะมา
นี่นะฮะ มีอะไร อีกไหม ไหมที่ ลืม บอก อ่า แค่
อีกทีนี้
แค่นี้ก็งง
ขอขอขออีกทีไล่ใหม่
นี่มีอะไรครับมันถามเขาว่าแบบมีอะไรฮะ
มีอะไร มีอะไร
มีอะไร
อีกไหมไม้คือเคาะหัว
อีกไหม
ไหม
ที่คือจับ
ที่
ที่
จะลืม
ลืม บอก
บอก
มันเป็นคำพูดนะครับลืมบอก
บอกบอก
โอเค ง่ายๆนี่คิดเอง คิดเองก็ได้ท่าง่ายๆอย่างนี้แหละ
อ่า ไหนไหนพี่โอคิดสิ
อย่าเลย <laughs> ล้อ่เล่นล้อเล่นเอามาเก่งมากเอามามา
โธ โอกาสมาแล้ว
หนึ่งสองสาม
มี
อีกไหม
โอเค
ผิดท่อน
พี่เปิดผิดท่อนครับ
ไม่เป็นไรลองได้ฮะ
อ่านี่คนนี้ร้องเพลงครับ
แต่ต้องต่อต้องต่อท่าไม่เอาแค่นี้เอาอีก
ได้ครับ
ปั้นจันเต้นได้อยู่แล้ว
เมื่อกี้มีอะไรอีกไหมที่จะบอกใช่ไหม
ที่ลืมบอก
มีอะไรอีกไหมที่ลืมบอก
อันนี้เป็นเวอร์ชั่นผมให้ Timethai เลียนแบบ
โอเค
อ่าจัดไปเลย
อ่ะคุณมาอยู่ตรงกลางมามาคุณมาอยู่ตรงกลาง
ท่าแรกก็เต็มแล้ว
อ่ะหนึ่งสองสาม มีอะไร
อีกไหม
ไหมมีอะไรอีกไหม
มีอะไรอีกไหม
ที่
ผมว่าคุณสอน
ที่
Timethai กันสองคนดีกว่าอ่ะมาเดี๋ยวผมดูให้
อาโยร้อง
อ่ะ Timethai สอนพี่มา
ตามไทยมา
ท่าเมื่อกี้มา
หนึ่ง
อ่ะ
มีอะไรฮะ อีกไหมที่ลืม บอก ฮะ
ต่อเลย
มีอะไรก้าวขาซ้ายฮะ
มีอะไร
อีกไหม
อีกไหม
ที่ลืม
ที่ลืม
หลอก
หลอก
ช่วยนึก
ช่วยนึก
นึกดีดี
ดีๆเด
ดีดี
เด
เด
เดไงเดเดเด
จะ
ดีดีๆเดเหมือนยิงหัว
ดีดีเด
นั่นแหละฮะ
โอเค
จะจะตีเตตี
กลับที่นั่งดีกว่า
เอาไม่ขอให้น้องเวอร์ชั่นเต็มคนเดียว
เออ
โอ้โห
หล่อๆ
อาโยร้องมาหนึ่งสองสาม
พี่ครับเปิดเพลงครับ
ก็ให้เขาร้องเขาต้องร้องเต้นได้
เนี่ย นี่ไกด์ผมเลยนะเนี่ยลองได้
อืม
ผมเชื่อใจพี่
นี่อ่ะมามามาเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมร้องให้ก็ได้อ่ะหนึ่ง
อ่า
อยากจะโชว์
สองสาม โอเคหนึ่งสองสามมีอะไรอีกไหมที่ลืมบอกมีอะไรอีกไหมที่ลืมหลอกช่วยนึกดีดีเด้บอกวันนี้เจ็บวันนี้จบวันนี้ซะเธอ
โอ้ย โอ้โ
เอาไม่ร้อง
โอเค
ห
ต่อ
อ๋อ ปั้นปั้นมาปั้นปั้นปั้นอ่ะคราวนี้ Timethai ร้องแล้วให้ปั้น มีอะไรอีกไหม มีอะไรอีกไหมที่ลืมหลอกช่วย
ผมกลัวเสื้อพี่ขาดมาก
ดีดีเด้บอกวันนี้เจ็บวันนี้จบวันนี้ซะเธอ
โอ้โหโอ้โห นะ
พอเดี๋ยวพอเดี๋ยวพอคุณคุณกลับเข้ามา
ต้องให้ดาวมาดาวมา
ดาวเนี่ย
ถ้า ถ้า
ไอ้ดาวมาเร็ว
ถ้าคุณเนี่ย
ตัวโหด
ของน้องเนี่ยเขาจะใช้ส่วนบนซะเยอะของคุณจะใช้ช่วงล่างซะเยอะ
พิษอยากใช่ไหม
ได้ได้ได้
เห็นแล้วอดไม่ได้
อ่ะแล้วก็วันนี้นะฮะเรามีเหมือนกับว่าไปทิ้งคำถามมาใน Facebook ว่ามีคำถามอะไรที่อยากจะถาม
ฮะ
Timethai นะฮะก็มีน้องมาตอบกัน Timethai แปลว่าอะไรคะแล้วใครตั้งให้
อ่ะ
Timethai แปลว่าอะไร
พ่อแม่ครับทามแปลว่าผู้ผู้มียศศักดิ์ฮะ
อือ
ไทยแปลว่าผู้ยิ่งใหญ่ครับ
โอเค
ผู้มียศศักดิ์ที่ยิ่งใหญ่
ฮ่าแล้วนิมิตแปลว่า
น่า
ผู้สร้าง
สร้างอะไรสร้างสร้างสร้าง
สร้างเรื่อง
สร้างนี้
สร้างเรื่อง
สร้างผิวหน้าใหม่
เล่นเองก็เป็น
อ่ะ
อ่ะก่อนสอบพี่ Timethai มีเทคนิคในการเตรียมตัวยังไงบ้างและมีวิธีจำยังไงบ้างคะ
ก็ก่อนสอบนะครับทำก็อ่านหนังสือครับ
อืม
อืม
แล้วมีวิธียังไง
เตรียมตัวยังไง
แบบมีวิธีว่ามีมีเทคนิคของตัวเองป่ะ
ต้องอ่านนานไหม ต้องขีดเส้นใต้
เทคนิคเนี่ยผมแบบผมจะมอง เวลาผมจำในสมุดหนึ่งหน้าครับผมจะมองผมจะจำหน้าเนี่ยเหมือนจำเป็นรูปภาพเอาอะ
Mind mapping
อืมนี่คือพวก
แล้วเวลาข้อนี้ผมจะแบบเอ้ยมันอยู่ข้างบนกระดาษด้านบนมุมบนมุมล่างอะไรเงี้ยผมจะจำเป็นรูปเอาอะ
ฉลาด ส่วนคุณโยเนี่ยเขาไม่จำเป็นรูปภาพ
เขาจำเป็น
เขาจำเป็นจำเลย
จำเป็นคำเลย
จำเป็นคำเลย
ไม่น่าเรียนเก่งงี้ใช่ไหมฮะ ทำไมกลืนน้ำลายพี่
แต่ของปั้นจันอะ
เอาละเอาละ
เป็นไร
ผมจำจากท้ายไปหน้า แล้วผมก็เรียงจากหน้ามาท้ายใหม่ มันจีเนียสไง
เหรอ
อัจฉริยะนั่นแหละ
ก็ยังเรียน อยู่
จำเก่งไปหน่อย
โอเคมีถามอีกว่า
อยากให้พี่ Timethai เล่าเรื่องผีระนาด
พี่หน้านี่คืออะไรอ่ะ
ผีระนาดคืออะไรคือคุณคุณเล่นระนาดเป็น
ใช่ฮะ
คุณเล่นระนาดเป็นเขาก็เลยเหมือนกับว่าเขาก็เลยอยากให้พี่ธามเล่าเรื่องผีระนาดให้ฟังหน่อยต้องให้พี่ธามเล่าให้ได้นะคะ เคยเจออะไรผีระนาดในห้องดนตรีไทยอะไรอย่างงี้ป่ะเคยเจอผีอะไรในห้องดนตรีไทยป่ะ
ไม่เคย
ผีตะเข้
ไม่เคยเหรอผีขิม
คือผมไหว้ตลอดไงฮะ
อ๋อ
วันจันทร์เงียบ
ใช่ผมจะไหว้ตลอด
ถ้าไม่ไหว้เจอเหรอ
ใช่ถ้าแบบถ้าผมไม่ได้มา PAPAYAAKZI เนี้ยผมก็จะเจอพี่
อะไรนะ Timethai
<laughs> ถ้าผมไม่ได้ถ้าผมไม่ได้ไหว้ก่อนมา PAPAYAAKZI ผมจะเจอพี่โย
เอ่อ พี่คนที่มาดูแล Timethai Timethai ขอเติมกาวนิดนึง
ไอ้บ้า หมายถึงว่าอ๋อหมุดมันหลุดต้องติดกาว
เออเออ
อ๋
เออ
เออ
อ
ขอเติมกาวนิดนึง
อ่ะ ในสี่หนุ่ม PAPAYAAKZI พี่ธามคิดว่าคนไหนหน้าตาดีสุดครับ
โอ้โห
คุณตอบตอบไปเถอะไม่มีใครดีใจที่คุณบอกหรอก
พี่ดีใจ
พี่ดีใจเหมือนกัน
แต่ขอให้พูดเป็นความจริงเท่านั้นเอง
พี่ก็ดีใจ เออความจริงใจอะมีหรือเปล่า
โอ้โห
และและ
เอางี้ตอนนี้มีกันอยู่สามคนเกิดมาชาติหน้า
ห้ามพูดบอกว่าพี่กราฟ
จะไม่เกิดเป็นหน้าแบบใครมากที่สุด เออ ทิ้งเอาไว้คนเดียว
เอาสิเอาสิ
โอ้โห
เลือกคนเดียวที่ไม่อยากเกิดมาเป็น
เออให้ไลค์คนหนึ่งแล้วก็ dislike คนหนึ่ง
แบบรวมถึงความเท่ในตัวด้วย
ใช่
ความเท่ด้วย
การใช้ใช้ชีวิต
การใช้ชีวิตก็แบบเรามันแบบโอ้ party boy
โอ้โห
ไม่อยากเป็นใครมากที่สุด
ไม่อยากเป็นใครมากมากที่สุด
สงสาร iPad มากเต็มน้ำเต็มเครื่องมาเลย
นั่นแหละ Timethai ไม่อยากเป็นใครมากที่สุด
คนนี้ยังไม่ยังไม่จบเรื่องไม่อยากเป็นอะไรอย่างนี้อีกนะ
ก็ฟังฟังน้องดิก็น้องกันเลยจะตอบ
โอ้ยพี่
ระวังระวัง
ก็มันคือคำถาม Timethai ไม่มีใครโกรธ
ไม่
มันคือการฆ่ากันเลยนะพี่
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรพวก
ไม่
พวก
พี่ฆ่า
เป็นไร
พี่
กันทุกวันอยู่แล้ว
ไม่เป็นไร
เออ
Timethai พวกพี่มีแฟนคลับ
อ๋อ
อืม
คือถ้าพี่พูดขนาดนี้แล้วก็
พูดเลยว่าชาติหน้าไม่อยากเป็นเหมือนใครมากที่สุดในสามคนนี้
อ่ะหนึ่ง
เหมือนใครตอนไหนฮะตอนสมัยก่อนหรือตอนนี้
ตอนนี้แหละตอนนี้แหละตอนนี้แหละ
ตอนนี้เลยณปัจจุบันเลย
ตั้งแต่สมัยก่อนถึงตอนนี้
เฮ้ย โอ้โห
สมัยก่อนกับปัจจุบันน่ะมันก็คือคนคนเดียวกันแหละ
ตอบเลยเพื่อความสนุก
อ่ะตอบเลย
ความสนุกใช่ไหม
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
ชี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ผมมีเหตุมีเหตุผลผมมีเหตุผล
อย่าไปตบมือด้วยนะ
คือผมอยากแบบไม่อยากหล่อขนาดนี้ไงคือแบบ
อ่ะ
ไม่ใช่
ดูดูสองคนที่คุณอยากจะเหมือนในชาติหน้าสิ นี่คือที่คุณอยากจะเหมือนในชาติหน้า โอเค เบรกแล้วใช่ไหม โอเคฮะ
เฮ้ยผมทำอะไรผิดไปหรือเปล่า
อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวช่วงหน้าเรารับสองสายครับผมเดี๋ยวรับสองสายร้องเพลงเล่นเกมร้องหน้าสายนะฮะแล้วเดี๋ยว
ครับ
อ่า
ช่วงนี้ไปพักกันแป๊บนึงครับ
ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ เลิฟ Kamikaze ดอท คอม ได้เลยครับ
เย้
อืม
ก็ติดตามเด็กหนุ่มคนนี้ด้วยนะฮะ
แล้วเมื่อกี้มี message เขียนมาบอกว่าทำไมหาอินสตาแกรมไม่ Timethai ไม่เจอนะฮะ
อ่าบอกมา
เขียนว่า Timethai underscore kz ครับผม
เค ซี
Twitter ก็เหมือนกันนะฮะ ส่วน Facebook เขียนว่า
อืม
Timethai เว้นวรรคไทยไทม์ฮะ
ไทยไทยทำเฮ้ยเท่ว่ะ
ไทยไทม์ก็สะกดเหมือนเดิมแต่แค่สลับกัน
ใช่ใช่ใช่
ครับ
โอเคครับ
อ่าโอเคฮะประกาศเอส
ประกาศเอสเอส
เอส
ผู้โชคดีนะฮะที่ถามว่ามีอะไรอีกไหมที่ลืมบอก Timethai นะฮะขึ้นมาเลยผู้โชคดีครับ
ลืมบอกว่าไม่ได้ตั้งใจแต่ก็แค่จงใจรักพี่ทามคนอะไรไม่รู้หล่อเจละลายเลยอ่ะ
ชมขนาดนี้เขินทีเดียวอ่ะ
อ่าผู้โชคดีฮะศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม เก้า สี่ สอง PAPAYAAKZI ฮะ
โอเคฮะขอบคุณสปอนเซอร์นะครับดอกจันสามสามเก้าช่องทางโหลดเพลงโดนใจนะฮะแล้ววันนี้อย่าลืมนะอาทิตย์เซนเซอร์หนึ่งทุ่มตรง
โอเคครับ
น้องๆวงชู
เออวงชู
วงชูมาเต้น
อืม
ตะกี้เห็นยัง
เมื่อกี้เห็นพี่เขาแบบแนะนำสุดสุดได้เลย
คนไหนบ้าง
ชอบ
ต้องไปดูแล้วต้องไปดูแล้วเมื่อกี้
เออเดี๋ยวต้อง
ชอบคนไหนชอบคนไหนนี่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 ชอบคนไหน
ไม่ดูเลย
ว้า
ให้เลือกเลย
โอ้โห
นี่นี่นี่เห็นไหม
ชอบคนไหนเร็วไทม์
ทำไมทำไมพี่ก็สองคนมองหน้ากันอย่างนั้นอะ
ไปเลยไปไกลผมเลย
คน
เอาว่าพี่โยชอบคนไหนดี
เดี๋ยวผมไม่อยากโดน
พี่แชมป์
กว่า
เครื่องประหาร
คนนี้น้องมินจอง
พี่แชมป์ชอบคนไหนฮะ
หัวสุนัข
คนไหนอะ
คนนี้น้องมินจองละ
พี่แชมป์ชอบคนไหนฮะ
กูดดี้กูดดี้น้องมินจอง
เขารู้จักกันเหรอ
ไม่รู้
หรือหรือวินก็ไม่รู้จักใครหรอกแต่ว่า
คุณจองคนไหน
ทำไมสายตายาวอะพี่
ผมชี้ให้ดู อ่ะตกลงโอเคไม่เลือกไม่เลือกช่างช่างคุณ
เอา เอา
อ้าว โอเคฮะวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับผมยังไงก็อาทิตย์เซนเซอร์พบกับวงชูนะครับผมแล้วก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณ Timethai มากๆนะ
ครับผมขอบคุณครับ
ฮะ นี่พวกคุณจะก้มทำไม เหน็บกินเหรอ
อะไรเหรอ
โอเควันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับเจอกันพรุ่งนี้ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พรุ่งนี้ three two one มา three two one
สนับสนุนโดย